สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี DOBE Stereo Headphone กับ Headphone Hook มันเป็นหูฟังที่ใช้กับเครื่อง PS5 PS4 Switch Xbox PC ได้ เพราะว่ามันเป็นหูสายนั่นเอง มีไมค์ในตัว อ่ะ ดูกันดีกว่า กรีดกรีดกรีด หูฟังราคาไม่แพงจาก DOBE ก็การเสียงดังไปรบกวนคนอื่นก็ใส่หูฟังไปซะ <laughs> พ่อบ้านไม่โดนบ่น <laughs> มีอะไรบ้างอ่ะ ก็มีแค่หูเลยนะ เป็นหูสาย เป็นหูฟังที่น้ำหนักเบามากเลย แอดรู้สึกมันเบาสุดๆ เอ้ยแต่ว่าบุโฟมมันนิ่มอยู่นะ นุ่ม เป็นพลาสติกเลยอะตัวเป็นพลาสติกทั้งตัวเลย โอเค ขาก็เป็นพลาสติก อ่ะ มีไมค์ปรับได้นิดหน่อย เวลาใช้งาน ก็เอาไปเสียบกับจอย แบบนี้เสียบไปเลย จุบเสียงมันมาออกที่หูแทนทำไงให้จะได้ยินเนี่ย มันสามารถปรับเสียงให้มันดังกว่านี้ได้ไหมแอดขอหาแป๊บนึง เสียงนี่ไงเนี่ย นี่เขาบอกว่าชุดอุปกรณ์ส่งข้อมูลออกคือหูฟัง controller ความดังเสียงปรับสุด ได้ยินไหมแล้วเรามาจ่อกับกล้อง เพราะว่ามันเป็นหูฟังไง มันก็เลยไม่ได้ยิน <laughs> ไมค์ชุดหูฟัง controller ปิดไมค์ได้นี่ปิดเสียง ปรับระดับเสียงไมค์โอ้เสียงไมค์โอ้ดังลั่น ดัง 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 ใช้ได้แหละ แอดดึงออกก่อน หูฟังของ DOBE เป็นพลาสติก น้ำหนักเบา ไม่น่าพับได้ พับหัก เป็นหูแบบเอาไว้เล่นขำๆมาได้นะ ส่วนตัวนี้ Headphone Hook คือมันเป็นแค่พลาสติกเอาไว้เกี่ยวกับเครื่อง Play 5 แล้วก็แขวนหูฟังเฉยๆเลย ไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นพลาสติกที่ข้างในมันจะมียางกันลื่น ไม่ให้มันคลอนเวลาที่เราเอาไปเกี่ยว นะ เดี๋ยวแอดลองใส่ดูมันจะเห็นไหมอ่ะ สูงเหลือเกิน หูไปแขวนอ่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะออกมาสภาพเนี้ย มันก็จะแขวนหูฟังได้ให้อยู่กับเครื่อง มันจะได้ไม่หล่นหายไปไหนนะ ใครสนใจซื้อได้เลยจ้า TinzShop จ้า